สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคย ผมเชฟกระทะล่ำ
เชฟกระทะล่ำเชฟกระทะล่ำ
เมื่อเชฟกระทะล่ำต้องเตรียมตัวเพื่อเข้าแข่งขันรายการทำอาหารรายการหนึ่ง จึงเฝ้าเฟ้นหารีวิวอาหารดังจากทั่วโลกไซเบอร์ เพื่อมาฝึกฝนและรังสรรค์อาหารให้เป็นสไตล์ในแบบของตัวเอง
วันนี้ผมไปเจอข้อมูลมาใหม่ในประเทศผมเบื่อแล้วผมเลยไป search หาข้อมูลจากต่างประเทศบ้างไปเจอข้อมูลข้อมูลนึงเกี่ยวกับอาหารไทยนี่แหละที่ต่างประเทศเฮ้ยเมนูนี้ทำไมมัน popular กันจังล่ะเป็นเมนูของร้านอาหารร้านหนึ่งเปิดซะทั่วโลกเลยชื่อร้านว่า Blue Elephant ท่านผู้ชมรู้จักไหมครับอ่ามันมีเมนูเมนูหนึ่งของ Blue Elephant ที่ชื่อว่า Pearl of Blue Elephant เป็น signature dish ของเขาผมก็เลยมีไอเดียคิดเก็ตว่าเออถ้าผมจะทำเป็นสไตล์ของผมล่ะแล้วผมก็ขอตั้งชื่อเมนูนี้ว่า Pearl of Tony Ja ก็จะเป็นวัตถุดิบบ้านๆเนี่ยครับที่ทุกคนสามารถหากันได้หมดของผมจะทำเป็นของว่างสามอย่างด้วยกันยำส้มโอกุ้งสด ในสไตล์ของเชฟกระทะล่ำปอเปี๊ยะ ปลาแซลมอนดีกว่าอ่าถ้าหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์เมนูแรกผมจะทำเป็นยำส้มโอกุ้งสดก่อนดีกว่าอ่ะเรามาดูกันมีอะไรบ้างขั้นแรกปุ๊บเรามีส้มโอถั่วป่นมะพร้าวขาวหอมเจียวกุ้งนี่ขาดไม่ได้ครับเดี๋ยวเราจะทำส่วนผสมก่อนมีกะทิเดี๋ยวเราใส่กะทิลงไป ใส่กะทิไปในถ้วยก่อนเราใส่น้ำพริกเผาใส่เข้าไปครับในน้ำกะทิเสร็จปุ๊บเราก็คนให้เข้ากันสักพักเสร็จปุ๊บเราเติมน้ำปลา หน่อยนึง ตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับคุณผู้ชมใส่เข้าไปยังไม่หมดนะครับคุณผู้ชม เราจะใส่น้ำมะนาวสักหน่อยนึงให้มันได้ความเปรี้ยวตัดขึ้นมาอีกหน่อยอ่าเสร็จแล้วนี่ได้แล้วครับน้ำยำส้มโอสไตล์เชฟล่ำเองครับน้ำเราได้แล้วเครื่องเราได้แล้วเดี๋ยวเรามาผสมดีกว่าส้มโอครับส้มโอเรามาบี้มาให้มันเป็นเม็ดๆเข้าดูดซับ ตัวซอสได้มากยิ่งขึ้นอ่าโอเคแล้วก็เราก็ใส่ถั่วป่นที่ผมบอกไว้นี่ใส่เข้าไปเลยครับมะพร้าวคั่วมะพร้าวขาวคั่วใส่เข้าไปหอมเจียวสามอย่างนี้ชูรสชาติให้มันเด่นมากยิ่งขึ้นครับเราใส่น้ำยำส้มโอเนี่ยที่เราผสมไว้แล้วใส่ลงไปเราไม่จำเป็นต้องใส่ซอสให้มันเยอะมากก็ได้ครับถ้าใส่มากมันจะยิ่งแฉะ เราได้และยำส้มโอนี่ของเราเดี๋ยวผมจะใส่กุ้งสดเข้าไปด้วยอ่าผมมีกุ้งสดเป็นกุ้งขาวปกตินี่แหละครับคุณผู้ชมหาได้ตามตลาดท้องตลาดทั่วไป เดี๋ยวผมจะไปลวกกุ้งนี้เวลาเราลวกไม่ต้องลวกนานก็ได้แค่เห็นความร้อนมันก็สุกแล้วเสร็จปุ๊บเราก็มาวางเสร็จไปแล้วครับของว่างอย่างแรกอันนี้ยำส้มโอกุ้งสด ในสไตล์เชฟกระทะล่ำเดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไปคือปอเปี๊ยะปลาแซลมอนหรือแซลมอน springroll นะครับผมจะทำปอเปี๊ยะธรรมดามันก็ดูง่ายไปก็เลยจะเอาวัตถุดิบจากนอร์เวย์ของขึ้นชื่อเขาคือปลาแซลมอนส่วนผสมหลักเราก็จะมีปลาแซลมอนแผ่นปอเปี๊ยะใบโหระพาครับคุณผู้ชมนี่ใบโหระพาเรามาดูกันว่าวิธีทำมันเป็นยังไงอ่ะขั้นแรกนะครับแผ่นปอเปี๊ยะเราดึงออกมาเสร็จปุ๊บ เนี่ย มันจะเป็นแผ่นใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมครับนี่ตัดครึ่งสามเหลี่ยม ตัดทะแยงมุมมะ เสร็จปุ๊บเรามีแป้งแล้วปลาแซลมอนแต่ปลาแซลมอนเราจะห่อไงล่ะในเมื่อมันมาเป็นชิ้นหนาๆอย่างนี้เดี๋ยวเรามาตัดแบ่งให้มันเป็นชิ้นเป็นแท่งกันดีกว่า
หั่นมันหนาหน่อย แล้วก็ผ่าครึ่งนึง
เรามีใบโหระพาเราเด็ดใบโหระพารอไว้เลยครับใบโหระพาที่ผมใส่ไปเพื่อเพื่อดับคาวตัวปลาแซลมอนด้วยแล้วก็เพิ่มชูรสชาติให้ตัวปอเปี๊ยะแซลมอนเนี่ยมันเด่นมากขึ้นอ่าปลาแซลมอนเลยมีแล้วอะไรเรามีแล้วเสร็จปุ๊บแต่เรายังไม่มีแป้งสิแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวโพดแป้งขนมปังใช้ได้หมดครับอ่า ใส่ไม่ไปต้องเยอะใส่ไปมาสักสอง สองช้อนปุ๊บ
เราใส่น้ำหน่อยนึง
ให้มันเป็นเหมือนแป้งเปียกอะครับอ่าอ่าเรามาห่อแป้งกันครับคุณผู้ชมขั้นแรกปุ๊บเนี่ยเราได้แผ่นแป้งที่เป็นสามเหลี่ยมแล้วแซลมอนที่เราหั่นไว้วางไป แล้วก็โหระพา วางเรียงไปบนปลาแซลมอนมันเป็นการผสมผสานจริงๆโอเคแล้วก็ม้วนม้วนครับคุณผู้ชมค่อยๆม้วนม้วนแล้วก็เก็บหัวเก็บท้ายเหมือนห่อปอเปี๊ยะทั่วไปครับแล้วเราก็แตะแป้งหน่อยครับแตะแป้งเปียกที่เราทำเอาไว้ในแก้ครับได้แล้วหนึ่งชิ้นนี่สวยไหมล่ะโอเคน้ำมันได้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทอดปอเปี๊ยะแซลมอนไว้เลยดีกว่าอ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอเค อ่าเนี่ยไฟกำลังทีคือไฟใช้ไฟปานกลางก็พอครับคุณผู้ชมสังเกตง่ายๆครับคุณผู้ชมถ้าเกิด ปอเปี๊ยะมันจะสุกแล้วมันจะค่อยๆลอยลอยลอยขึ้นมาอยู่ด้านบน อ่าเมนได้แล้วครับนี่อันนี้เดี๋ยวมันจะออกมาสุกข้างนอกอีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ จะออกมาสุกข้างนอกครับเสร็จแล้วครับปอเปี๊ยะแซลมอนนี่เมนูสุดท้ายที่ผมจะทำพร่าหอยแมงภู่นิวซีแลนด์อ่าส่วนผสมเรามีอะไรบ้างเรามาดูกันอ่าหอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงนี่สามอย่างพอแล้วแค่นี้ก็อร่อยแล้วครับคุณผู้ชมตะไคร้เราซอยแล้วครับซอยพยายามซอยให้มันบางๆนะครับคุณผู้ชมซอย ได้แล้ว อ่ะ เราก็ใส่ถ้วยเอาไว้เราก็ซอยหอมแดงอีกเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่รวมไปกับตะไคร้เลยครับ และที่ขาดไม่ได้ใบมะกรูดซ้อนกันครับแล้วก็ม้วน แล้วก็ซอยเลยครับง่าย เรียบร้อยครับเนี่ยเรามีแค่สามอย่างก็เพียงพอแล้วครับผมคิดว่าเมนูนี้ถ้าเกิดไปเสิร์ฟชาวต่างชาติถ้าเราใส่พริกไปคงไม่ดีแน่ผมก็จะใช้น้ำพริกเผาใส่เข้าไปไม่ต้องเยอะมากให้มันได้ flavor ของพริกหน่อยนึงเราปรุงด้วยน้ำมะนาวน้ำมะนาวครับ น้ำปลา น้ำตาลหน่อยนึง เรามีเครื่องแล้วหอยเราไปลวกน้ำสักหน่อยสักสามสิบวิ ได้แล้วเดี๋ยวเราผึ่งไว้ก่อน อ่าเดี๋ยวเรามาจัดลงจานกันดีกว่าครับท่านผู้ชมอ่าในเมื่อสามอย่างเราทำเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวเรามาลงจานให้สวยๆกันดีกว่า
หอยแมลงภู่นี่สักสองชิ้น ไงล่ะ
เดี๋ยวเราจะลงหน้าพล่านะครับ พล่าที่เราคลุกเอาไว้นี่เห็นไหมครับโอเคเรียบร้อยครับเปี๊ยะโชว์เนื้อ น่าทานฝุดๆโอ้โหเสร็จแล้วครับคุณผู้ชมนี่ Pearl of Tony Ja น่าทานไหมล่ะครับคุณผู้ชมนี่มันเป็นอาหารสไตล์ thai fusion แล้วผมก็คิดว่าเออเมนูนี้ถ้าเขาแข่งทำเมนู appetizer ผมคิดว่าเมนูนี้น่าจะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ผมจะเอาไปแข่งแล้วสามสิบตุลาคมนี้แมคโครโฮเรก้าเจอผมแน่